คณะรัฐมนตรีเห็นชอบยกเว้นค่าไฟฟ้าเดือนกันยายน และลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนตุลาคมพื้นที่ประสบอุทกภัย บรรเทาความเดือดร้อนประชาชน พร้อมสั่งกระทรวงดีอีศึกษาความเป็นไปได้แอป ทางรัฐ ใช้เหตุสถานการณ์วิกฤต นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงข่าว ภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีว่าวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน ที่ประชุมได้เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทย เสนอมาตรการช่วยเหลือด้านค่าไฟฟ้าแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ โดยสำหรับค่าไฟฟ้าประจำเดือนกันยายน ตุลาคม หกสิบเจ็ด นั้นในเดือนกันยายน จะไม่เรียกเก็บค่าไฟฟ้า ขณะที่เดือนตุลาคมจะให้ส่วนลดร้อยละสามสิบก่อนที่จะคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอ มาตรการพักชำระหนี้ให้ลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐบาล ในระยะที่สองและสามในการพัฒนาศักยภาพเพื่อฟื้นฟูลูกหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง โดยระยะที่สองตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม หกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน หกสิบแปด ส่วนระยะที่สามคือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม หกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน หกสิบเก้า ซึ่งจากที่ได้รับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอาสาสมัคร จึงได้สั่งการให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการใช้แอปพลิเคชันทางรัฐ ในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่น สถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้สำหรับการรายงานตัวของอาสาสมัคร และการแบ่งหน้าที่แบ่งความรับผิดชอบ รวมถึงการรายงานเหตุฉุกเฉิน เพราะได้รับเสียงสะท้อนมาว่าการรายงานตัวเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนที่เกิดขึ้น ขณะนี้มีความซ้ำซ้อนทำให้เสียยอเวลา และยังมีการช่วยเหลือในเรื่องการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา รวมถึงการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในการทำงานให้เกิดความรวดเร็วกับทั้งภาครัฐและเอกชน ได้เร่งรัดให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เร่งดำเนินการใช้ Cell Broadcast เพื่อให้การแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิรวดเร็วมากขึ้น ส่วนในอนาคตที่จะใช้แอปพลิเคชันทางรัฐในการจ่ายเงินเยียวยา และเช็คสิทธิ์ต่างๆประชาชนควรโหลดแอปดังกล่าวเก็บไว้หรือไม่นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าเรื่องนี้ได้เคยประชาสัมพันธ์ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วว่าให้โหลดแอปดังกล่าวไว้เพราะนอกจากการลงทะเบียนและชื่อยังเป็นการต่อยอด เพื่ออำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยารวมถึงเรื่องอื่น ฮ่าฮ่า ซึ่งรัฐบาลพยายามพัฒนาระบบนี้เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลถึงประชาชนโดยตรงให้ได้มากที่สุด เวลาที่เราจ่ายเงินเพื่อความรวดเร็วในเวลาที่รัฐบาลต้องจ่ายเงินเยียวยาก็จะรวดเร็วขึ้น จึงขอให้ประชาชนโหลดแอปดังกล่าวไว้และลงทะเบียนใส่ข้อมูลสำคัญให้ครบถ้วน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New ที วี ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามช่องของฉัน